มีพูดอีกแล้วไม่ต้องมาหลอกกูเฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Ball JanTaKong นะฮะก็กลับมากันอีกครั้งนะฮะกับการเปิดแพ็คนะครับผมในเกม eFootball 2024 นะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะกลับมาเปิดแพ็คฟรีละกันต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะฮะถ้าอยากจะดูแบบการเติม coin เติมเงินเพื่อเอาไปเปิดแพ็คที่มันแบบ epic กว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะผิดหวังนะครับในคลิปนี้เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดการ์ดฟรีกันนะฮะซึ่งมันมีมากมาย หลายอย่างซะเหลือเกินนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะฮะนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนว่ามันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะทั้งหมดมันมีอยู่17ใบนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการ์ดเทพทั้งหมด17ใบเลยหรือเปล่านะฮะและที่เราจะเปิดกันก่อนก็จะเป็น Worldwide เลยแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้อันไหนมันจะดีกว่ากันนะฮะแต่ว่าถ้านี้เปิดการ์ดฟรีแล้วได้โมซาร่าเนี่ยก็ โอเคเลยนะฮะ เทพเลยนะฮะโมซาร่าหรือว่าโรดรีก็ได้นะฮะอันนี้ลืมเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าอาทิตย์นี้มันมีตัวไหนบ้างนะครับผมชูแวบ โอ้ เช็ดเค เย็ดเคครับผมได้โรดรีนะฮะโอ้โหคือ แชมป์พร้อมอะไรพร้อมนะฮะแต่ไม่ติดทีมยอดเยี่ยมอันนี้ โอ้โหน่าสงสารโรดรีเหมือนกันนะฮะดูครับผม tackle 90 นะฮะส่งสั้น 91 นะฮะโอ้โหคือแบบครบเครื่องนะฮะโอเคก็ตอนนี้คุ้มแล้ว <laughs> ตอนนี้คุ้มแล้วนะฮะต่อมาเราจะมาเปิดการ์ดฟรีครับเป็น Worldwide Club นะครับผมคือ มันก็มีนักเตะอะไรแบบ นี่แหละฮะ หลักๆก็มีอยู่6คนนี้7คนนะนี่นะฮะเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะที่เหลือก็จะเป็นการ์ดแบบกระหลงปงนะฮะถ้าเราสุ่มดวงดีได้1ใน6คนนี้ก็สุดยอดเลยนะฮะมากับดวงจริงๆนะครับผมวันนี้มาใบแรก จะเป็นใครเอ่ยผมอยากได้เป็น ปาร์คจีซองนะครับนักเตะแมนยูหรือไม่ก็เป็นฟานบัสเทนก็ได้นะฮะ พรีเมียร์ลีกครับผมฟอสเตอร์ครับ ไอสัตว์หน้ามึงยังเป็นการ์ตูนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการ์ดนี้เราจะ skip เลยแล้วกันนะฮะโอ้มีตอเลสอีกคนนะครับลืมไป คือ3คนที่เป็นตัวโชว์เนี่ยใครก็ได้ ใครก็ไม่รู้นะฮะปีนะฮะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมโอ้ดูนึกว่าไอ้สัตว์กูนึกว่าตอเลสมึงเห็นทรงผมเห็นเสื้อนะครับเมื่อกี้มากันแบบต่อเนื่องเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นพลุอย่างนี้มัน เฮ้ยหรือว่าการ์ดฟรีมันมาหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ใครเอ่ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยมึงหลอกให้กูดีใจทำไมเนี่ย ผมเห็นเป็นผู้ครับท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมครับ ผู้มันมาขนาดนั้นใครก็คิดว่ามันเป็นการ์ดแบบ epic อ่ะ โอ้โหถ้ามีอย่างนี้กู skip เลย ไปให้หมดครับไปสุดท้ายครับผมมีผู้อีกแล้วไม่ต้องมาหลอกกูเฮ้ย อย่าบอกนะว่าโอ้โห เป็นแบ็คบาเยิร์นที่ กูพูดไปไง stat เริ่มต้น79นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็น การ์ด epic อ่ะ ก็น่าจะเทพแหละนะครับผม ลิซาราซูนะฮะโอเคก็โอเคละ ก็ยังยิ้มได้คือแบบยังมี walk out นะฮะมาต่อมาเป็นซาอุดิอาระเบียการ์ดฟรีนะครับผมอันนี้เราจะเปิดแต่การ์ดฟรีนะฮะใครก็ไม่รู้นะครับผมต่อมาก็เป็นไชน่านะครับผม จะเปิดได้อาตีคนไหน หู skip เลยแล้วกัน หยานจูลินจูลิงโอ้โหอ่านภาษาจีนไม่เก่งนะครับ อาเมด อาร์ตวาน เฮ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชมดูหน้านะครับผมแล้วก็ดูในรูป <laughs> มันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินมันไม่ใช่เลยนะฮะมาเป็นอินเดียนะฮะอันนี้คือมันเป็น ทีมชาติที่แบบ เราไม่มีนักเตะที่เรารู้จักคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะฮะเราก็ skip ทิ้งแม่งให้หมดนะครับผมฮ่องกงอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับผมอย่าไปเรียกฮ่องกงว่าประเทศนะลาวซุสชุน โอ้เบลอๆนิดนึงนะฮะสูง166นะครับผม ก็เป็นกลางรุกที่ค่อนข้างจะตัวเล็กต่อมาก็เป็นอินโดนะฮะ มีใครเทพบ้างหรือเปล่านะครับก็ ไม่รู้จักสักตัวเหมือนเดิมนะครับ skip เลย โอ้อันนี้ของดีนะฮะเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเกาหลีนะฮะมีตัวเทพหลายตัวฮะ เราจะมาเปิด ญี่ปุ่นกันก่อนนะครับผม วัตารุเอนโดนะฮะคุโบะแล้วก็มิโตมะนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นักเตะตัวท็อปนะครับผมมา จะเป็นใคร คาโอรุมิโตมะ หรือเปล่า ฟืบปึ้มเฮ้ย โอเคคาโอรุมิโตมะนะครับผมก็เป็นปีกตัวจี๊ดนะฮะแม่ยิ้มแฉ่งยิ้มหวานเลยนะฮะสุดตีนนะครับสุดตีน เราได้มิโตมะมาแล้วนะฮะ ผมว่ามันต้องโหดอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคาโอรุมิโตมะ เราได้เต็งแชมป์มาแล้วนะฮะ เรื่องไม่ถูกมาเป็นทีมชาติไทยแล้วกันนะฮะใครก็ได้ครับเป็นนักเตะไทยนะฮะเป็นพี่มุ้ยเลยแล้วกันนะครับ ธีรศิลป์แดงดาจะมาหรือเปล่า ปึ๊บ เบอร์10หรือเปล่าเอ่ยเป็นเบอร์16นะครับโอ้โหพิธิวัฒน์นะครับผมโอเค อย่างน้อยก็ได้กองกลางนะครับโอ้โห4ดาวนะครับผมทาง eFootball ให้พิธิวัฒน์ แค่4ดาวเองนะฮะ เฮ้ยผมว่าแต่ก็โหดแหละนักเตะไทยอ่ะไม่โหดได้ยังไงล่ะ อันสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเป็นเกาหลีใต้นะฮะ ก็จะมีลีคังอินซอนฮึงมินแล้วก็คิมมินแจนะฮะ ผมอยากได้ซอนฮึงมินนี่ครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบ ทีมชาติเกาหลีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าซอนฮึงมินก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เก่งใช้ได้เลยนี่ครับผมนักเตะที่หลายคนต้องการฟึบ ไอสัตว์เอ้ยโชกูซุง น่าจะอ่านถูกนะครับเป็นกองหน้า ตัวจบสกอร์สูง188นะครับผมโอเค มาครับผมก็ สรุปวันนี้นะฮะเรา ที่จริงเราก็ปังไปตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะครับสำหรับการ์ดฟรีนะครับ Player of the Week นะครับ โลดรีนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับผมการ์ด Epic อีกหนึ่งใบนะฮะจากการ์ดฟรีเหมือนกันนะฮะ ดิซาราซูนะครับอันนี้ผมไม่รู้จักจริงไม่ตรงแม็กนะครับผมแล้วก็พิธิวัฒน์คือโอเคแล้วล่ะ ถือว่าใน EP นี้ผมพึงพอใจนะฮะสำหรับการ์ดฟรีนะครับผมโอเค ไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ใครเนี่ยเปิดได้นักเตะไทยคนไหนก็เอามาอวดกันได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ